พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่สามสิบเจ็ดเรื่อง พระพุทธบิดานิพพาน ในกาลต่อมาขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณกูตาคารศาลาป่ามหาวันใกล้กรุงเวสาลีทรงทราบว่า พระเจ้าสุโธทนะพระพุทธบิดาประชวรหนักอาศัยที่ทรงเพียบพร้อมด้วยกตัญญูกตเวทิตาธรรม จึงเสด็จไปกรุงกบิลพัสเพื่อเยี่ยมพุทธบิดาพร้อมด้วยพระสาวกเป็นจำนวนมากทรงบำเพ็ญปิตุปฐานธรรม ถวายการพยาบาลตามพุทธวิสัย พระเจ้าสุโธทนะได้รับการบีบคั้นจากอาพาธกล้าเกิดทุกขเวทนายิ่งนักมีพระอาการทุรนทุรายหมดสติ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกพระหัตถ์ ตั้งพระทัยอธิษฐานจิตบำบัดโรคาพาธ แล้วทรงลูบลงที่พระเศียรพระเจ้าสุโธทนะ ขณะนั้นอาพาธที่พระเศียร ก็ทุเลาลงด้วยพระพุทธบารมี พระนันทเถระยกพระหัตถ์ลูบที่พระหัตถ์เบื้องขวาอาพาธกล้าข้างขวาก็ทุเลาลง พระอานนท์ยกหัตถ์ลูบที่พระหัตถ์เบื้องซ้ายอาพาธกล้าเบื้องซ้ายก็ทุเลาลง สามเณรราหุล ยกหัตถ์ลูบที่พระปฤษฎางค์อาพาธกล้าที่พระปฤษฎางค์ก็ทุเลาลง พระเจ้าสุโธทนะทรงสำราญพระวรกายคลายจากทุกขเวทนาอันสาหัส เสด็จลุกขึ้นประทับนั่ง ถวายบังคมพระบรมศาสดา ด้วยความซาบซึ้งในกตัญญูตาที่ทรงเสด็จมาอนุเคราะห์ ในสมัยใกล้จะสวรรคต พระพุทธองค์ทรงแสดงอนิจจตาที่ธรรมสูตรโปรดพระพุทธบิดาว่า สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง มีการเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์นั่นเป็นทางแห่งพระนิพพาน พระพุทธบิดา ทรงเจริญวิปัสสนาตามกระแสพระธรรมเทศนา ทรงบรรลุพระอรหันต์พร้อมกับปฏิสัมภิทาพระราชาเกิดปีติโสมนัสทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระองค์ผู้เจริญโยมได้พ้นจากเครื่องผูกคือสงสารแล้วชีวิตของโยมเหลือน้อยโยมจักนิพพานในวันนี้ พระเจ้าสุโธทนะทรงพิจารณาเห็นพระชนมายุของพระองค์ถึงการอวสานเพียงนี้จึงทูลลาพระบรมศาสดาลาพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งสิ้น แล้วเสด็จนิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพาน บนพระแท่นบรรทมภายใต้เศวตฉัตรนั่นเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรารภธรรมสังเวชโอวาทภิกษุทั้งหลายว่าพวกเธอจงดูพระพุทธบิดา มรณธรรมมิได้ละเว้นต่อพระองค์เลยสัตว์ทั้งปวงมีความตายเป็นธรรมดามีความตายเป็นที่สุดไม่ล่วงพ้นความตายไปได้พวกเธออย่าได้พากันประมาทเลย ชินมหานิทานหน้า สองร้อยสิบถึงสองร้อยสิบห้า กล่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอำนวยการพระศพในฐานะที่พระองค์เป็นพระโอรสและเป็นพระญาติผู้ใหญ่ โปรดให้พระมหากัสสปะเถระไปตรวจสถานที่ประดิษฐานจิตกาธาน เพื่อถวายเพลิงพระศพพระพุทธบิดา โปรดให้พระสารีบุตรจัดถวายน้ำสงพระศพตามคติยราชประเพณี อัญเชิญพระศพไปประดิษฐานณจิตกาธานอย่างสมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ ท้าวสักกเทวราชแวดล้อมด้วยหมู่เทวดา ทรงกระทำประทักษิณจิตกาธาน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับไฟแก้วมณีจากพระหัตถ์ของท้าวสักกะเพื่อถวายเพลิงพระศพ พระบรมศาสดาทรงเป็นประธานจุดเพลิงถวายพระศพพระพุทธบิดา พระประยุรญาติและมหาชนทั้งหลายต่างพากันโศกเศร้าพิลาปร่ำไห้ปริเวทนาการ พระบรมศาสดาตรัสอนิจจตาธิธรรมสูตรซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อระงับความเศร้าโศกแห่งมหาชน มีผู้บรรลุธรรมเป็นจำนวนมากพระประยุรญาติทั้งหกแคว้นต่างประชุมกันบำเพ็ญกุศลมหาทานณนครของตนอุทิศถวายแด่พระเจ้าสุโธทนะด้วยความเคารพและความอาลัยอย่างยิ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยหมู่ภิกษุ ได้เสด็จไปยังสถานที่พระประยุรญาตินิมนต์ไว้ทุกแห่ง ทรงอนุโมทนาแล้วทรงภาษิตว่าเหล่าชนที่มีปัญญาพึงถวายทานในทักขิไณยบุคคลเพื่ออุทิศให้แก่เหล่าญาติด้วยความกตัญญูการเศร้าโศกหาสำเร็จประโยชน์แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนั้นไม่ ขุททกนิกายสุตตนิบาตสัมมา ปริภาชนิยสูตรหน้าสามร้อยสามสิบเก้ากล่าวว่า ขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่นิโครธารามนั้นเหล่าสากยะและโลกิยะที่ตั้งหลักแหล่งอยู่สองฝั่งแม่น้ำโรหิณีวิวาทกันเรื่องแย่งน้ำเข้านา พระราชาทั้งสองฝ่ายยกพลมาประเชิญหน้ากันเช่นกับสงคราม พระพุทธองค์ทรงทราบได้เสด็จไปห้ามแล้วตรัสอัตตทันทสูตรว่าภัยได้เข้ามาถึงพวกเราแล้วเพราะความวิวาทกันเช่นนี้เหมือนปลาในแอ่งน้ำน้อยที่ต่อสู้กันด้วยตัณหาและทิฏฐิแล้วตรัสพันธนชาดกทุทุพายชาดกและละตุกิกะชาดกเพื่อระงับการวิวาทตรัสรุกขธรรมชาดกและวัตกะชาดกให้สองฝ่ายเกิดความสามัคคีพร้อมเพรียงกันอุปมาด้วยเรื่องของนกกระจาบความว่า เมื่อนกทั้งหลายมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันย่อมพาตาข่ายไปได้ แต่เมื่อใดนกเหล่านั้นทะเลาะกัน ภัยจากการติดตาข่ายของนายพรานย่อมเกิดขึ้น พวกเธอจงทำกิเลสให้เหือดแห้ง พึงเป็นผู้มีสติตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิปัญญาเพื่อกำจัดธุลีทั้งหลายจากอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุขสืบไป กษัตริย์เหล่านั้นได้สดับพระธรรมเทศนาแล้วเกิดธรรมสังเวชพากันทิ้งอาวุธยืนนมัสการพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวกันว่า หากพระบรมศาสดาไม่เสด็จมาพวกเราก็จะฆ่าฟันซึ่งกันและกันจนเลือดไหลนองเป็นแม่น้ำ กษัตริย์ทั้งสองพระนครจึงถวายราชกุมารฝ่ายละสองร้อยห้าสิบองค์ให้บรรพชาอุปสมบท พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทา รุ่งขึ้นแต่วันนั้นพระบรมศาสดามีภิกษุราชกุมารเหล่านั้นตามเสด็จเที่ยวบิณฑบาตไปในพระนครทั้งสอง พระพุทธองค์ทรงทราบถึงความกระสันใคร่จะศึกของราชกุมารเหล่านั้นจึงพาภิกษุทั้งหมดไปยังภูเขาหิมพานต์ ทรงชี้ให้เห็นความงดงามของสถานที่อันน่ารื่นรมของภูเขานั้นด้วยอานุภาพของพระองค์ขณะนั้นนางนกดูว่าวสวยงามสองตัวคาบท่อนไม้ที่ปลายทั้งสองข้างให้นกสามีเกาะอยู่ตรงกลางบินผ่านมาภิกษุเหล่านั้นอัศจรรย์ใจยิ่งนักจึงกราบทูลถามพระพุทธองค์ตรัส กุณาลชาดกทรงชี้เห็นโทษของมาตุคาม เมื่อจบสัจจกถาความกระสันในมาตุคามของภิกษุเหล่านั้นสงบลงรูปที่บวชก่อนได้บรรลุอนาคามีพระสกทาคามีพระโสดาบันตามลำดับไม่มีปุถุชนหรือพระอรหันต์สักรูปเดียวจากนั้นพระพุทธองค์ทรงพาภิกษุเหล่านั้นกลับไปยังป่ามหาวัน ทรงแสดงธรรมแก่ภิกษุเหล่านั้นอีกเพื่อประโยชน์แก่มรรคเบื้องสูงขึ้นไป พระภิกษุเหล่านั้นเจริญวิปัสสนาได้บรรลุพระอรหันต์ในวันนั้นนั่นเอง เทวดาทั้งหลายทราบว่าพระบรมศาสดาประทับอยู่หน้าป่ามหาวันใกล้กรุงกบิลพัส พร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูปล้วนเป็นพระอรหันต์ต่างพากันมาเฝ้ากล่าวว่า วันนี้เป็นมหาสมัยในป่าใหญ่พวกเราจะไปประชุมกันเพื่อเห็นพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ผู้ชนะมารแล้ว พระพุทธองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นเหล่าพระพรหมและเทวดาทั้งหลาย มาประชุมกันเช่นนั้นจึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่าใดที่มีแล้วในอดีตกาลหรือที่จะมีมาในอนาคตกาลเหล่าเทวดาทั้งหลายจักมีการประชุมกันเพื่อเห็นพระบรมศาสดาเหมือนเทวดาทั้งหลายมาประชุมกันเพื่อเห็นเราในบัดนี้แล้วทรงแสดงมหาสมัยสูตรจบพระธรรมเทศนาเทวดาทั้งหลายได้บรรลุมรรคผลมากมาย